โอเค ก็ยังอยู่ที่ข้อสอบของสวนกุหลาบนะครับ โอเค ข้อนี้ครับโจทย์พูดถึงเรื่องของ น้องน้องน้องประสองสมหนึ่งนะครับก็คือว่าประสิทธิ์เนาะแล้วก็ประสานครับ แล้วก็ สมชาติมีสามคนถูกไหมฮะสามคนนี้มีเงินรวมกันทั้งหมดอยู่2,250แล้วก็ประสิทธิ์ใช้ไปเศษ1ส่วน3นะหรือนี่หมายความว่าเศษ1ส่วน3ก็ได้นะครับ แล้วก็อะไรเนี่ย ใช้ไปประสานใช้ไปละ20ถูกไหมสมชาติใช้ไปอีกสองเท่าของที่ประสานใช้ไปโอ้โหดูแล้วแบบ วุ่นวายอ่ะผูกกันเป็นพันละวันเลยถูกไหมฮะที่แนะนำว่าจำมันลูกเวลาทำข้อสอบคณิตศาสตร์ครับพยายามเขียนเยอะๆคำว่าเขียนคือไม่ใช่เอาสมชาติสมชาติไม่ใช่คือพยายามเขียนรูปภาพเพื่อเราเข้าใจเนาะงั้นตอนนี้มีคนอยู่สามคนถูกไหมฮะที่ใช้คำว่านี่นะคนหนึ่งนะสองประถูกไหมเป็นประคนหนึ่งสมชาติสมชาติสมชาติแล้วก็สมชาติเห็นปะ ก็เขามีเงินรวมกันเนี่ยรวมกันแล้วนะรวมกันเท่ากับ2,250เห็นปะ ประสิทธิ์คนที่หนึ่งครับใช้เงินไปใช้นะเขาใช้ไปครับใช้ไป เศษ1ส่วน3ของเงินที่เขามีอยู่ เท่าไหร่พี่ไม่รู้เลย ถูกปะ งั้นให้มีอยู่ x แล้วกันนะให้มี x ถูกไหมครับถ้ามีอยู่ x แสดงว่าเขาใช้ไปก็ต้องใช้ไปเศษ1ส่วน3 x ถูกไหมหรือจะเขียนใหม่ก็ได้นะเป็น1ส่วน3แล้ว x ตรงนี้ ได้เหมือนกันนะหรือจะเขียน x ตัวนี้ก็ได้นะครับ โอเคไหม เขียน x ข้างบนกันเนาะข้างบนกันนะโอเค ก็มี x ไง เนี่ยนี่คือ x ถูกปะคำว่าใช้เป็น1ส่วน3 x หมายความว่าแบ่ง x เป็น3ส่วนลูกเท่ากัน เขาใช้ไปแค่ส่วนเดียว แสดงว่าที่เหลืออยู่ต้องเหลือ2ส่วนใช่ปะเป็น2ใน3ของ x ถูกปะงั้นถ้าพี่จะเขียนว่าเหลือ ก็ไม่ผิดนะ2ส่วน3ของ x ถูกไหม ทีนี้โจทย์บอกต่อว่าบอกว่าอะไรครับโจทย์บอกว่า ประสานคนที่สองนะประสานนะประสานมีเท่าไหร่พี่ก็ไม่รู้อีกถูกปะหรือจะให้เป็น y ก็ได้นะ แต่ถามพี่ว่ามันน่าจะเยอะเกินไปนะเพราะโดยปกติธรรมชาติที่หนูเรียนเนี่ยต้องบอกกันว่า ระดับป .6 ม .1 เนี่ยนะเขาจะเรียนแค่ตัวแปรเดียวม .2 เองก็ยังเรียนตัวแปรเดียว จะเริ่มมี2ตัวแปรตอนสักม .2 เทอม2ถูกป่ะแล้วก็ม .3 เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันต้องก้าวถึง2ตัวแปรเนี่ยขอให้รู้สันนิษฐานก่อนว่าหนูกำลังมาผิดทาง เห็นป่ะเพราะยิ่งมีตัวแปรเยอะใส่ปุ๊บเนี่ยชีวิตหนูจะวุ่นวายง่าย โอเคไหมครับ งั้นพี่เอาไม่เอาไว้นะพี่ทำไปเก็บไว้ก่อน ลองหาทางอื่นดูก่อนนะโอเคจนบอกว่าประสานเนี่ยใช้เงินไป120เฮ้ยไม่ต้องรู้ว่าประสานมีเท่าไหร่แต่รู้ประสานใช้ไป120เว้ย ถูกปะ ในขณะที่สมชาติเนี่ยใช้ไป2เท่าของประสาน กับประสานใช้120ถูกปะสมชาติใช้ไป2เท่าก็เท่าไหร่240ปะ ถูกไหม ปรากฏว่าเฮ้ยทั้งสามคนนี้เหลือเงินเท่ากันโอ้ไม่แฟร์เลยไม่แฟร์เลยเขาไม่แฟร์แสดงว่าตอนแรกไอ้2 2 50เนี่ยสามคนนี้ไม่ได้มีเท่ากันถูกป่ะ ถูกป่ะไม่แฟร์นะโอเคแล้วไงต่อแต่ต้องเหลือเท่ากันนะเหลือเท่าไหร่อ่ะ เหลือเท่าไหร่ พี่บอกพี่ก็ไม่รู้แต่สิ่งที่รู้คือสามคนนี้มีเท่ากันใช่ไหม อ้าว ก็ถ้ามันเท่ากันก็ไม่แปลกนี่พี่ก็กล้าเขียนนะงั้นตัวนี้ต้องเป็น2ส่วน3 x ป่ะ2ส่วน3 x ป่ะก็นี่เท่ากันป่ะ ใช่ป่ะ ถูกไหม แสดงว่า พี่สามารถแท็กกลับได้นะ ว่าก่อนหน้านี้ไอ้เจ้า อะไรนะประสิทธิ์ที่มี x ใช่ไหมพี่สามารถแท็กกลับได้ว่าไอ้ประสานเนี่ยมีเท่าไหร่ ถูกป่ะ เพราะว่าอะไรก็3x กับ2 3x เนี่ยมารวมกันได้ x ถูกไหม ก็แสดงว่าไอ้ก้อนนี้ไอ้ก้อนนี้ก็ต้องเป็นเงินของเจ้าประสานเลย ถูกป่ะ งั้นประสานก็เลยมีเงินเท่าไหร่ครับ120บวกอีก2ส่วน 3x ถูกไหม ในขณะที่เจ้า สมชาติก็ต้องมี2 3บวก240ถูกป่ะได้เท่าไหร่ดั้งเดิมถูกไหม ก็จะเป็น240ครับบวกอีก2ส่วน 3x โอเคไหม แล้วรู้ไปเพื่ออะไรอ่ะ รู้ไปเนี่ยโคตรดีเลยลูกเพราะว่าก็รู้บอกตัวเองว่ามันทำไมเนี่ยสามคนนี้รวมเงินกันได้250ถูกป่ะแล้วหนูก็รู้จำนวนเงินของแต่ละคนใช่ไหม งั้นคงไม่แปลกถ้าที่จะสรุปใหม่ที่ต้องสรุปได้ว่า เงินของเจ้าประสิทธิ์ที่มี ถูกป่ะ แล้วก็เงินของเจ้าประสานที่มี แล้วก็เงินของเจ้าสมชาติที่มี ถูกไหมครับ ต้องทำไมนะต้องรวมตัวกันได้เท่าไหร่2,250ถูกป่ะ สมการจะให้หนูตั้งใจว่ามันจะมีตั้ง2 3ตัวแปรถูกป่ะแบบนี้เหลือเพียงแค่ตัวแปรเดียว งั้นชีวิตก็เริ่มดูดีขึ้นถูกไหมครับ โอเคเนาะงั้นเริ่มดูดีขึ้นปุ๊บหนูจัดการใช่ไหมช่วยกันครับก็คือว่ายังไงลูกเอาตัวแปรมาบวกกันถูกปะ ตามนี้2 3 x บวก2 3 x ก็เลยกลายเป็นเท่าไหร่ บวกตามปกติบวกเหมือนไม่มี x อ่ะ2 3บวกกับ2 3ก็จะส่วนเหมือนกันแล้วถูกปะเป็น3ถูกปะแล้วเอาตัวบนบวกกันก็เลยเป็น4ปะงั้นเป็น4ส่วน3นะครับตรงนี้ได้4ส่วน3 x ถูกไหมบวก x อีกทีนึง x ตัวนี้มันคือ 1x ถูกไหม 1x หรือเขียนใหม่คือ3ส่วน3 x ปะ ถูกปะ งั้นก็เลยรวมตัวกันกลายเป็นเท่าไหร่ กลายเป็น3บวก4เป็น7ถูกปะก็เลยกลายเป็น7ส่วน3 x โอเคไหม7ส่วน3 x นะไม่ได้เขียนนะโอเคนะครับ งั้นก้อนแดงๆครับหนึ่งก็เป็น7ส่วน3 x ก้อนแดงๆนะ ต่อไปครับบวกกับอีกเท่าไหร่ ไอ้ก้อนแดงๆนะ บวกกับอีกก้อนเขียวๆนะ120 240ง่ายเวอร์12 3 36 360ถูกไหมครับ อันนี้บวกอีก360นะก้อนสีเขียวนะวีโทษก้อนสีเขียว ก็จะเท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับ2,250นะหนูก็ได้คำตอบโดยการแก้หา x ถูกป่ะครับโอเคเนาะงั้นที่ขออนุญาตแก้นะเป็น7ส่วน3 x เท่ากับเท่าไหร่ดู2250ลบอีก360ถูกป่ะ250โดนหักไป ถูกป่ะ ทันไหมเนี่ย ไม่ทันใช่ป่ะ ถ้าไม่ทันปุ๊บงั้นพี่ขออนุญาตแก้ดูพี่คิดแล้วกันนะ พี่บอกพี่เปลี่ยน360ครับ พี่เปลี่ยนเป็นเท่าไหร่ลูก210ไม่เขียนอ่ะพี่เขียนเป็น250ดูวิธีการคิดของพี่นะ250ต้องบวกอีกเท่าไหร่ บวกอีก110ป่ะ ใช่ป่ะ พี่ทำไมวะ ถึงหนูจะบวกลบตามปกติหนูก็ทำไปพี่ไม่ได้ว่าอะไรแต่พี่สอนเพื่อสร้างประสบการณ์ให้หนูเพราะฉะนั้นพี่ควรต้องมีอะไรให้มันแบบหวือหวาให้หนูเห็นว่าเฮ้ยอย่างนี้ก็คิดได้นะเว้ยถูกไหม ที่พี่คิดตัวนี้เพราะว่าอะไรเพื่อให้มันเหมือนกันครับ เพราะ250ลบไปอีก250ปุ๊บมันจะเหลือแค่2,000ถูกปะ แต่ยังไม่จบนะ2,000ตรงนี้ต้องทำไมต้องลบทิ้งอีก110ถูกปะ2,000มีเงิน2,000 บาท โดนหักไป110 บาทถูกปะต้องเหลือเท่าไหร่ครับ2,000นะไปหักไป110ใช่ไหมไปหักไป100นึงก่อนเหลือ1,900ถูกปะ1,900หักไปอีก10ครับก็เหลือ1,890ถูกปะเหลือ1,890เท่ากับ7ส่วน 3x ถูกไหม แก้สมการปุ๊บ3หารอยู่ย้ายไปคูณ ถูกปะย้ายไปคูณนะ7คูณอยู่ก็ย้ายไปหารถูกไหมครับงั้นเบ็ดเสร็จแล้วปุ๊บขออนุญาตแค่ตรงนี้นะที่กล้าเสร็จแล้ว x จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ1890คือใช้3หารอยู่ย้ายไปคูณถูกไหมครับคูณ3แล้วก็7คูณอยู่ย้ายมาหารนะได้7ครับ ตัดป้าครับได้ว่า นะตัดนะแม่7ตัดได้ปะ7 1 7 7 2 14 14 14 15 7 7 18เหลือเศษ4ถูกไหมครับ7 7 19 7 2 0เป็น270คูณ3ถูกปะ270คูณ3ก็ได้ครับ ก็0 7 3 27 2 5 6 7 8 810ถูกปะ เอางานเข้าแล้ว ไม่มีคำตอบ ทำผิดเปล่าวะทำผิดป่ะ ก็พี่ยังไม่คิดว่าพี่คิดผิดนะพี่ยังไม่คิดว่าพี่คิดผิดนะ แต่ว่าที่เราตอบตรงนี้คือเรากำลังบอกตัวเองว่า x เนี่ยมันคือ810 x คือ810แต่ x คือใครลูก x คือเงินของประสิทธิ์นะจ๊ะ ประสิทธิ์มีเงิน810 บาท เราจะถามมาใครจะถามหาเงินของประสานครับ ถูกป่ะประสานนะงั้นประสานนี่อะไรลูก ประสานคือคนที่สองป่ะ โจทย์ถามหาเงินของคนที่สองลูกคนที่สองคือคนนี้ งั้นหนูก็อย่าเพิ่งตกใจ ถูกป่ะ ก็ทำไงลูกก็คือว่าแค่แทนไปใน x ถูกป่ะหาเงินของประสานนะครับแทน x ด้วยใครครับ แทน x ตัวนี้ แทน x ตัวนี้ด้วย810โอเคไหม งั้นเงินของประสานครับก็จะได้เท่าไหร่ เงินของประสานก็เป็น810คูณอีก2ส่วน3ถูกไหม พี่ขอจะคิดตรงไหนดีไม่มีที่ให้พี่คิดละ เดี๋ยวดูตรงนี้นะ2ส่วน3นะคูณอีก810นะครับพี่ตัดทอนนะ เอา3ตัดปุ๊บ3 2 6เหลือเศษ2 3 7 21 0ป่ะ270คูณ2ครับ270คูณ2ใช่ป่ะ ก็เป็น400 540ป่ะ ก้อนตัวนี้ครับเป็น540นะก้อนนี้540บวกอีก120ครับ540บวกอีก120ก็เป็น660นั่นคือของประสานถูกปะงั้นตอบข้อ2โอเคไหม หวังว่าคงจะได้อะไรจากข้อนี้เนาะ หนูจะเห็นว่าข้อนึงเรานานนะนานนะครับพี่สอนหนึ่งข้อนานแต่ว่าหนูจะได้อะไรมันก็ให้นานเราจะได้อะไรเพิ่มมากขึ้นโอเคเนาะโอเคนะครับก็ติดตามนะดูข้อต่อไปนะครับ
เราก็ค่อยเพิ่มความดัน